นี่ขนเยอะแล้วนะ แสดงว่ามันชอดมาแล้ว
มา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 นี่มา มานี่มา มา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  เดี๋ยวเอาโอเคโอเคเอาไปให้เอาไปให้ <laughs> มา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  โอ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มามามา <laughs> กันตามเป็นกระบวนเลยมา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  นี่มา เออมา มา ข้าวโพดสับ มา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 เข้ามา รออะไรนะรออะไรสี่ห้าตัวมามามา เออมาเข้ามาเข้ามาสิ เข้ามาสิครับ เข้ามาสิครับเชิญเข้ามาสิครับเข้ามาสิครับ เออเข้าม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 า ตัวนี้ มาดู มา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 เข้ามาเร็วเร็วเร็ว เออเข้ามาจะได้ปิดประตูแม่ กว่ามันจะเข้ามาได้ คือเรื่องของเรื่องจะปิดประตู หลอกล่อกันอยู่พักใหญ่ เอออยู่ในนี้นะ นอนในนี้ นอนในนี้แหละ